เจออะไรนะเจออะไรนะ แกะอะไรนะ แกะดำไหนอะ ไหนอ๋อ มีแกะดำด้วยนะชาวว่า มีแกะสีดำด้วยนะ โอ้โหมีสีแล้วเนี่ย pink yellow blue red black green white นะโอ้โห เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ทำไมมีแต่โครงกระดูก เอ้ยมาร้องทำไมอ่ะ มาร้องทำไม หมามันกลัวโครงกระดูกอันนี้แน่เลยนะชาใช่ไหม เดี๋ยวไปดูดิมันกลัวเปล่าไปปลอบใจมันก่อนเร็ว หมากลัวโครงกระดูกใช่ไหมลูก เร็วไปไหนอ่ะ หมามันกลัวโครงกระดูกเมื่อกี้พ่อว่าแล้วเห็นไหม น่ากลัวมากเลยนะ เดี๋ยวพ่อจับมันก่อนสิ มาพ่อจับได้เห็นไหม เดี๋ <laughs> ยวนะชาได้ขี่เลยเดี๋ยวพ่อให้ขี่ไหม เนี่ยโครงกระดูกเนี่ยมันยังไม่กลับเลยอ่ะ ไหน เข้าไปดูในบ้านนี้สิ มี spiderman เกาะอยู่ตรงนั้นด้วยเห็นเปล่า ฮะไปดูใกล้ๆที่มี spiderman จริงๆด้วยนะ แปลกดีแปลกดี spiderman ก็มีอุ้ย rabbit ก็มี นะชามาดูเร็วนี่ กรง rabbit เนี่ยแต่ rabbit หายไปไหนหมดแล้วอ่ะ โอ้ rabbit มันหายไปไหนหมดนะมีแต่กรงนะแปลกมากเลยอ่ะ งัวก็ไม่มีแล้วแกะก็หายไปหมดเลยอ่ะ มีแต่ spider เฝ้าอยู่ตัวเดียวเนี่ย มันเฝ้าอะไรอยู่อ่ะ แปลกๆฮะ ออกมาก่อนดีกว่า โอ้ยนั่นไง โครงกระดูกเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้ โครงกระดูกมันมาบุกรุกกระต่ายกับแกะนี่เองนะชา โอ้ยพ่อว่าแล้วอ่ะ
งัวอยู่ที่นี่
ไหนงัว เนี่ยโอ้ยงัวโดนตีจนหน้าบากมาเนี่ยเห็นเปล่า เนี่ยโดนตีจนหน้าบากเลยอ่ะสงสารมันจังเลยอ่ะ เนี่ยมันเอาไม้นี้ตีแน่เลยอ่ะไอตัวนั้นอ่ะมันเอาไม้นี้ตีแน่เลยเพราะว่า พ่อก็ไม่รู้เนี่ยมันเอาไม้เนี้ยตีแน่ๆเลยอ่ะเนี่ยดูดิงัวหน้าบากเลยอ่ะ โครงกระดูกนั่นไงโครงกระดูกมาอีกแล้วนั่นเพียบเลยอ่ะ โอ้ยโครงกระดูกมันเฝ้าแห่งนี้ทำยังไงดีอ่ะ พระชาวิ่งมาก่อนดีกว่ามาหาพ่อก่อนดีกว่า เพราะว่าเริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้ว เห็นแมงมุมข้างบนไหมนะชา เฮ้ยณชาขอแมงมุมให้จัดการโครงกระดูกได้ไหม ได้ไหม ได้นะ โอเคณชาขอแมงมุมก่อนแล้วขอร้องแมงมุมก่อนแมงมุมขาแมงมุม แมงมุมจัดการโครงกระดูกหน่อยเย้โอเคแมงมุมบอกว่าเดี๋ยวช่วยจัดการให้เอง แมงมุมมันคอยพิทักษ์ว่าไม่ให้เกิดโครงกระดูกออกมาข้างนอกนะ เอาแมงมุมจัดการเลยจัดการโครงกระดูกข้างล่างเลย ปล่อยใยลงมา แมงมุมปล่อยใยลงมาเพียบเลยนะจ๊ะ ไอ้โครงกระดูกที่ออกมาจากข้างนอกอ่ะ โอ้ยโดนยิงหมดเลยเห็นป่ะ โอ้ยเจ้าโครงกระดูกตัวนี้ด้วยแมงมุมจัดการโครงกระดูกตัวนี้ด้วย นี่ตัวนี้ก็มีอีกตัวนึงเร็วเร็วเร็วมาดูเร็ว มาดูมาดูให้แมงมุมมาจัดการโครงกระดูกตัวนี้ด้วย โครงกระดูกนี่มันเฝ้ารถอยู่เร็ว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  โอ้โหผีกระดูกออกมาข้างนอกเพียบไปหมดเลยนะนี่ โอ้ยิงมันยิงมันยิงมันโครงกระดูกโครงกระดูกมันเลย นั่นอีกตัวนึงนี่ตัวนั้นตัวใหญ่แล้วนะ นั่นหัวหน้ามันน่ะ ให้ spiderman มาจัดการแล้ว จัดการเลยจัดการมันไปเลย จัดการมันเลยนี่เป็นยังไงล่ะเจ้าโครงกระดูก เจ้าโครงกระดูกร้ายนะ แมงมุมจัดการหมดแล้ว เย้จัดการแล้วนะ ฮะ แมงมุมอยู่บนนู้นใช่ไหมเดี๋ยวพ่อดูสิ ใช่จริงๆด้วยตัวนี้แหละมันคอยเฝ้าโรงนาอยู่ไม่ให้โครงกระดูกออกมา ตัวนี้มันเฝ้าโรงนาไม่ให้โครงกระดูกออกมา ทำร้ายคนอื่นนะโอเคไหม โอเค จบก่อนดีกว่าคลิปนี้เจอกันใหม่นะ